หนุ่ม กรรชัยชี้แจงปมร้อนทำไมโหนกระแส ยังไม่ทำคดีเด็กสิบหกฝ่าไฟแดงชนบัณฑิตกำลังเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอีกครั้งในโลกออนไลน์หลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม แฮชแท็ก แฮชแท็ก เด็กสิบหกฝ่าไฟแดงชนคนตายกลับขึ้นมาติดเทรนด์ทวิตเตอร์อีกครั้งเรียกร้องให้มีการจับตามองความคืบหน้าของคดีไม่อยากให้เรื่องเงียบเพื่อทวงความยุติธรรมให้กับผู้เสียชีวิตและครอบครัวนอกจากนี้ยังมีคนทักไปถามในแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ของรายการโหนกระแสว่าอยากให้ติดตามคดีนี้ด้วยล่าสุดหนุ่ม กรรชัยพิธีกรรายการโหนกระแสได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นดังกล่าวใน ทวิตเตอร์ เผยถึงสาเหตุที่ทางรายการไม่ได้มีการสัมภาษณ์ผู้เสียหายในเรื่องนี้พร้อมรับปากจะพยายามตามเรื่องต่อโดยหนุ่ม กรรชัยชี้แจงระบุข้อความว่าหนึ่ง มีคนแท็กหาผมเยอะเรื่องเด็กสิบหกฝ่าไฟแดงชนคนตายขออนุญาตชี้แจงครับผมติดต่อทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตหลายครั้งมากเพื่อเชิญมาเรียกร้องความเป็นธรรมผ่านทางรายการผมได้คุยทางพี่และแม่ของผู้เสียชีวิตแต่ทางครอบครัวแจ้งว่ามีทางต้นสังกัดของน้องและทนายเข้ามาดูแลแล้วจึงขออนุญาตไม่มาออกสอง ผมเองไม่ได้เข้ามาเล่น ทวิตเตอร์ เลยจนมีคนมาแจ้งว่ามีประเด็นเรื่องนี้จึงรีบเข้ามาดูผมจะลองพยายามติดต่อทางครอบครัวน้องอีกครั้งว่าตอนนี้เรื่องไปถึงไหนแล้วและต้องขออภัยที่บางครั้งรับรู้เรื่องช้าและต้องขออภัยแทนแอดมินเพจด้วยที่บางครั้งตอบข้อความด้วยถ้อยคำห้วนๆผมตอบว่าให้แล้วครับสาม และต้องขออภัยอย่างมากสำหรับบางเรื่องที่ร้องมาแล้วตอบบ้างไม่ตอบบ้างเพราะตอนนี้มีคนร้องมาในเพจโหนวันละเกือบ สามร้อยถึงสี่ร้อย เรื่องต่อวันแต่จะพยายามตอบให้ครับส่วนบางเรื่องที่อยากให้ตามแล้วไม่ได้มาบางครั้งอยู่ที่ความสะดวกใจของแขกรับเชิญด้วยครับบางท่านไม่อยากมาออกแต่ผมจะพยายามนะครับสี่ ไหนๆเข้ามาแล้วขอทักทายหน่อยครับทุกคนในทวิตสบายดีนะครับผมไม่ได้เข้ามาเลยคิดถึงนะครับยังรักชาวทวิตเหมือนเดิมนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ